สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน มื้อนี้เดินทาง เดินทาง เดินทาง เดินทางมาจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอกุฉินารายณ์ หรืออำเภอบัวขาว มื้อนี้นะครับ ผมสิมาหาบุคคลสำคัญกับชีวิตการเป็นนักร้องของสายัณห์ วันรุ่ง บุคคลสำคัญผู้นี้นะครับ ก็ได้ข่าวว่าเพิ่นป่วย ป่วยโดนแล้ว แต่เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ ผมก็บ่สามารถไปได้ จักหลายๆ ประการ หลายๆ อย่าง เงินบ่ค่อยหลาย สภาพการเป็นอยู่ของสังคมเดี๋ยวนี้ก็โควิด ไปยากมายาก อยู่ไสก็มีหมดแล้วว่าโควิดเดี๋ยวนี้นะครับ แต่เพิ่นกลับมาอีสานแล้ว กลับมากาฬสินธุ์แล้ว บ้านเกิดเพิ่นอยู่พี้ ผมจั่งใดผมก็ต้องมาให้ได้ เพราะว่าเพิ่นเป็นบุคคลสำคัญ สิสำคัญส่ำใด ถ้าบ่มีเพิ่นกะบ่มีเพลงสายเดี่ยวสายศิลป์ให้พี่น้องได้ฟังได้ม่วนอยู่ซุมื้อนี้นะครับ ตอนนี้ผมฮอดอำเภอกุฉินารายณ์แล้ว ไปฮอดบ้านเพิ่นแล้ว สิถ่ายให้เบิ่ง ถ้าเพิ่นให้ถ่ายเนาะ ถ้าลูกหลานเพิ่นบ่ให้ถ่ายก็สิบ่ถ่าย บุคคลผู้นั้นก็คืออาจารย์หนุ่มภูไท เป็นนักดนตรีนะครับ ซึ่งได้รับรางวัลหลายๆ รางวัล เฮ็ดให้ศิลปินทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับ โด่งดัง มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วผมอีกผู้หนึ่งในจำนวนนั้นที่เพิ่นสร้าง มีสามคนบุคคลสำคัญที่ดึงผมเข้ามาอยู่ในวงการ บุคคลแรกก็คือพ่อหนิงหน่อง บุคคลที่สองก็คืออาจารย์คมเขี้ยวไขศรี นี่คือผู้เขียน บุคคลที่สามคืออาจารย์หนุ่มภูไท อันนี้เป็นผู้ปั้นเลยนะครับ พ่อหนิงหน่อง ผมไปอยู่นำเพิ่น ก็ได้วิชาทางด้านตลก ด้านการเว้าการจา ปฏิบัติ คือเพิ่นน่ะได้มาหลาย ส่วนอาจารย์คมเคียวเกี่ยวข้องจั่งใด อาจารย์คมเคียวอยู่กับอาจารย์หนุ่มภูไท เพิ่นก็เลยได้เอาเพลงมาให้พ่อหนิงหน่องร้อง ก็เลยได้มารู้จักกับผม ชักนำผมเข้าไปหาอาจารย์หนุ่มภูไท จั่งได้มีมื้อนี้ จั่งได้มีสายเดี่ยวสายศิลป์ นั่นคือดนตรีของอาจารย์หนุ่มเพิ่นเฮ็ดให้ อาการป่วยก็ยังบ่ฮู้ว่าหนักหรือเบาส่ำใดนะครับ อีกจักหน่อยผมก็สิฮอดบ้านเพิ่นแล้ว ถ้าเพิ่นให้ถ่ายก็สิถ่ายให้เบิ่ง ยามเจ็บยามป่วย ถ้าลูกศิษย์บ่มาเบิ่งมาแยง เขาก็ว่าคนเนรคุณ เพราะฉะนั้นแม่นคนบ่ว่าผมก็มาอยู่แล้ว หรือไผสิว่าจั่งใดก็ซ่าง ผมบ่เคยลืมบุญคุณครูบาอาจารย์ ผมบ่ต้องมานะครับ เคยมาล่ะ แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นพาเข้ามา บ้านหนองห่างหรือหยังเนี่ย ตำบลหนองหว้าหรือนาหว้า อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ หนองห่าง น่าสิแม่นข้างหน้านี่ล่ะ บ้านห้วยม่วง บ้านหนองห้าง ใกล้แล้วนะครับ อาจารย์หนุ่มภูไท เพิ่นเป็นผู้ปั้นผมขึ้นมา กับอาจารย์คมเคียวไขศรี พ่อหนิงหน่อง สามคนนี้ นอกนั้นก็เป็นครูบาอาจารย์ที่คอยให้การแนะนำการเล่นจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ว่าอาจารย์แท็กซี่ อาจารย์ใหญ่หน้ายาน หลายๆ คนนะครับ ผมจั่งได้มีวิชาทำมาหากินอยู่เช้าซุมื้อนี้ แต่ข่าวว่าเพิ่นบ่สบาย ก็น่าสิหลายเติบนะครับ ถ้าเพิ่นให้ถ่าย ผมก็สิถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนำ อ๋อ นี่ อันนี้มันช่องออนซอนทีวีตัวนี้ เอาประกาศขายเหรอ ออนซอนทีวี นี่ช่องออนซอนทีวีที่ข้อยมาเฮ็ดตะกี้ ประกาศขายละ เดี๋ยวจักหน่อยไปเบิ่งครับ สิฮอดบ้านไปแล้วสิเป็นจั่งใด คอยฟังข่าวให้กำลังแรงใจเพิ่น ขอจั่งใดก็ขอให้ครูบาอาจารย์นะครับ ส่ำพ่อผู้หนึ่ง ขอให้หายวันหายคืนนะครับ ให้ดีขึ้นเร็วๆ สิได้มาเฮ็ดดนตรีดีดพิณม่วนๆ ให้พี่น้องได้ฟังกันทั่วประเทศ ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมถ่ายต่อให้เบิ่ง สิไปกรุงเทพก็ไปบ่ได้
ย่างแม่ตอนนี้ไปไหนเนี่ยโด นั่งมานับ
เฮงเฮงเฮงไปหิ้วอันแบนมาให้ตาไปลูกไป อยากไปหิ้วแบนมาให้ตา แบนอยู่นู่น มาใกล้ๆเพิ่นเอามาให้พ่อ เอามาให้พ่อ
เพิ่นบ่รู้เรื่อง
เพิ่นบ่มื่นตา
เออ รู้เรื่องยังเว้าบ่ได้
อ่ะ
กลับคืนมาเด้ออาจารย์ แรงขึ้นที่เราเด้อ
ลืมตาบ่พ่อ พ่อ พ่อ ลืมตาว่าไง ลืมตาบ้าง พ่อลืมตาบ้าง
วันนั้นที่ดูคลิปมีคนหลงอ่ะ มีคนหลงไง
ก็เป็นมาโดน
ลืมตาบ้างวะลืมตาบ้างเออเบิ่งมันเออเดิน นี่แถวเนาะ เนาะ แกงผักหวานเนาะใส่มะแดงเนาะ
เราบ่แพ้ป่ะ
ครับ
เราบ่แพ้ป่ะ
บอมาเศร้ากินได้หน่อยเดียว
ขอแต่การปูขอให้ปูเจ็บเด็กไข่ปูอยู่ดีแม่ตั้งแต่นี้ต่อไปอันนี้ยอดสินยอดที่อัน ไปขอของเพิ่นมาจงไว้ให้เพราะว่า
สวัสดีครับ
ยอด
โอ้ยพ่อขึ้นหนุ่มๆอยู่เนาะ
ยอดสูงๆของพ่อตั้งแต่นี้ไปอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอยู่ดีมีแฮงเงินทองไหลมาเทมาปูหายไวร่างกายเบา
โอ้ยจังไหนจังเป็นจังซี่สิเนี่ย
เด้อหายไวเด้อพ่อปูเด้อขอให้ปูไปได้อันหายแล้วขอปูไปยามบ้านให้ปูเด้อ ฮะ พ่อ
สาธุ
พ่อลุกขึ้นนั่งได้ผมบ่ได้หวะ สามสองขวัญอยู่เนี่ยกลับมาเพื่อนกลับมาซ่องแล้ว ขอให้พ่อหายไวเด้อ พ่อต้องไปยาม
ได้อยู่บ่จื้อได้อยู่บ่